ยังวะ
ใส่แหย่งเด้ใส่
ใช่ยังพาย
ปลาดปลาพี่น้อง
คือตัวงามแท้วะเนาะ
ไม่งาม
มีแต่ปลาคอซ้ำกันอ้อยต้อยปลา
โอโล
แม่น้องแก้มบุ๋มฝากมา
ซิวน้อยก็บ่มี
มาเอาลงทางนะว่า
แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องฝากมา
เอาว่าบ่ได้
แม่น้องแก้มบุ๋ม
ฝนตกมัน
บอมันทักมาบางท่านเด้
ฝากมานำป้าบ่ ก็คือมืดมัวเลย
ของเขานางชะนีนี่บ่ได้
ละหม้อ
เออ ผุนบ้านน้องควงผุน
ทางแม่ใส่ยาย
อืมกระทังหัน
เขาเอามาเขามาบางสวยเนี่ยบางสวยเขาไปห่อน
เจ้ามาแต่ไสปะ
มาแต่บ้านป่า
มาแต่บ้านป้า
มาป่าชีวิตป่าจ้า
ไปหลับข่าวดี
อ่ามีข่าวดีอีก
ได้ก็มานะ
ป่าดีอะจะกินซั่น
อ่านุก
ว่า บ่
บ่บ่บ่อย่าหูจักกันนั่นแหละบ่แม่นพี่น้อง
รู้จักกันทางเพจทางไลน์บ่
แม่นแม่นแม่นเออ
อืมอาจสิแฟนคลับ
หมู่รุ่นกัน
เออแล้วก็มาแวะกินข้าวว่ามาไกล
อืม
มาเบิ่งดวงแล้วก็มาแวะกินข้าวแล้วก็เมื่อ
แต่ป้ามาไล่กับมาถ่ายคลิปเนาะเลย
ฮะ
อืม
แต่ป้ามาไล่กับมาถ่ายคลิปมาให้
อืม
ไม่ได้ถ่ายแล้วเขาเขาถ่าย
บ่มุ่งขึ้น
อ้าวใช่ว่าเจ้าเมื่อบ้านปัง
ในเผืองนะเอาเมื่อนำเดอร์เดอร์มันจากเมื่อนะอีร้อยเด้อค่ะ
มาลอย ปานน่ะว่าเมื่อบ้านปัง
ตอนในน้ำท่วมเนาะอยู่ใช่กะ
เออพี่พี่ครับ
รวมใจ
ฝั่งไทยนี่ท่วมสนั่น
แค่อะไรเจ๊
ทางไทยนะโอ้กูอยากเบิ่งข่าวเด้เนาะ
อืม
แถวจังหวัดเด้อ
แต่ว่า แต่ว่า
เป็นยัง
อืม
ใช่ว่าสิเมื่อบ้านปัง
แล้วตัวอะไรทำไม
ถ้าอีดูพระเจ้านะ แล้วเบิ่งของกับผู้น้องออกแต่ฮะ
มาเลยใส่ มาแต่บ้านบ่
อืม
เห็นอยู่พอดานะ บ่
แปดพัน
สบายดีป้าลุงเหรอแม่ อ้าวบ่ซั่น
แปดพันเจ็ดพัน
ไอ้เผือกมาหาก่อนเลย
อันสิหาติดตั้งให้เขาบอกอินเด้อเห็ดมันเห็ดบ่เป็นนะมีเป็นเฮากดเบิก
สบายดีป้าลุง
สวัสดีค่ะ
กด
งาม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 
สอนตอนนี้สิ ติดตั้งให้เขา
งามงามลูกหลานอีแม่แพง
ลูหลาเพลงอีแม่
ติดตั้ง
เจาะไปเอง
นางโจ้ยเอาละค่ะ
แซ่บเราไปกินอะไร
เขาอ่า
เสียว
เขาจะมาเรียกมุกกระถามาริวลงมา
บอสคือกินให้
ว่าพื้นกินน้ำมัน
ไผสิมาเลี้ยงนะสะจอย
แมวเท่นโทรบอก
ถ้ารู้กันไปนะว่าฟัสฟัสเลีย
เออเขาเจ้าสิเลี้ยงหมูกระทะบ่
บ้าโอเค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 
คืนนี้ไปนอนไสคืนนี้
ฮะ
ได้ข่าวว่าไปกบผู้ชายเบิดคืน
คืนนี้ไปนอนไส
ไปถ่ายคลิปมันคืนไปหน่อยพาไปซ้าย
แม่นติ
ได้ไปนอนในไสบัดนี้
บริณามาทางทุ่มกว่าอย่างมากเดียว
สามทุ่มนี่ใช่เขาว่าเบิดคืนจังสิว่าสามทุ่ม
<laughs> เออ หมดคืนป้าโตไปเกาะผู้ชาย
เออ
จะพ่อจะบ่ลงมาหาป้าป้าพ้องเนี่ยมัน
ป้ามึงรถถามึงบ่มาจากคืน
ว่า เพราะทราบกับไปไปแบบ
ก็จะ อุ้ย
ปลากาแล้วทำแล้วก็สีหาโต้
เนี่ย
ยังบ่มีไฟฟ้าบ่อีจอยมึงบ่สักเลย
อืมปลาโขแข็งบ่พอกัน
เอาว่าได้ป้าบุรของพออีกจริงว่ะ
เอียใช่
ก็ได้เห็นเอาขึ้นมากันได้ปลาหนักจนเบิดเลย อืม ก็มาเอานะ
ได้หลายบ่ปลาน่ะ
ครับพอได้กินอยู่พี่น้อง เส
หลังไหลเลย
จอย
ปลาคาลำหนาวเป็นตัวฮะ
จอยมึงไปใส่มือสั่นค่ะว่าถือห่อข้าวห่อน้ำ
ใส่ออกไป
ถือห่อข้าวห่อน้ำลงไปค่ะ
ส่งเขาพัว
หมดแล้ว
ไปส่งข้าวผัวบ่
มันชาติประหารไม้กับเจกับเราพี่น้องแม่เทศโทรหา มันเช้านี่
อันใหม่คือแต่งตัวดีกระกระโดดแทะ
คือสุดขอปลาดุกเนาะปลาคาจนป่วยเบิด
โอ้ย ข้าวมาแล้วปีแสบเฮ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆที่เพิ่นถ่ายมาให้เบิ่ง
อืม เจ้าจอยผู้บ่าวนั่น
มาลองได้อีกเลย
จ้า
ครับเขาเขาเรียกมา
เขากายเลยฉันเขาเรียกมามันเห็นอะไรให้เขา
อ๋อ เขาบ่เลี้ยวมา
เอาอะไรไปห้าแล้วสมัยนี้
เขาบ่เลี้ยวมาคือบ่แล่นไปโลด
ว่ามันสิหาไปแล้ว
ก็เลยเห็นผู้บ่าวแล้วมึงเห็นยังมีลูก
อืม
เลี้ยวเพื่อเสนห้ากอดนะเรา
โอ้
มื้อนี้ปากแดงเนาะ
สื่อ
มื้อนี้ปากแดง
เฮ้ยกูสบายดีพี่น้องอ่ะบอก
อืม
ลืมสบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
อือ
นะก็ลืมกันจ้า
<laughs>
อืมเฮาก็ลืมคือกันจ้ะ
อามันจะกวดนะพี่น้อง ไปตีไอ้เปื่อยนะไป
ว่ามันหล่อดีไรหล่อหาผู้ชายหล่อลงไป
มันกัดมันกัดกิน
จะนะพัด ผู้ได้สิเปื่อย
มึงคือสิเปื่อย
กันไว้พี่น้องกันยาคุมไว้
ลงไปสร้างระยะคุม
กันยาคุมไว้
ยังมาวัฒนศักดิ์พี่น้อง
มันเว่าอะไรวะ
มื้อใดเจ้าสิไปฉีดวัคซีนน่ะ
พอแล้วเจอเขาแล้วพอแล้ว
ปีสิบเอ็ด
บ้าบอ
นะ
อันเจ้าเจ้าฉีดหยังเจ้าน่ะ
อีกตั้ง
เอกต้าบ่
ตาเออแพ้ขนาดน้ำตา
อ๋อ เดือนหน้าซั่นน่ะ
เอ็กตาน่ะแห้งยังมาเลยกูกับมึงกับเอ็กตาอันเดียวกัน
อืม
มันบ่ได้
เออ
อีบ่
จุดตายยังมา
ป้าก็เอกต้าบ่ป้า
ว่าจ้าใช้สลมซองเถื่อ
เดือนหน้าบ่
วันที่สิบเก้าเดือนนี้แหละนี่เดือนตุลานี่
มาเนี่ยเฉพาะนี่
อ๋อ
อ๋อแห้งสุดๆอันนี้ได้
เขาว่าความแรงเก้าสิบห้า
บอ ตับ
เออซิโน
เปอร์เซ็นต์บ่
ตับอิด
ฟาร์มกับจอห์นสันน่ะบ่แห้ง
อ๋อซิโนฟาร์มน่ะอ่อนสุด
ตับอิดเนี่ยพี่น้อง
อืม
ตับอิดเนี่ย
เอา
กะซั้นสิได้ซักไว้บ่ซักก่อนซักน้ำหลังก็ซักก่อนเลย
เฮามือฮื้อแล้วเฮา
แม่น
เจอแล้วมือฮื้อ
ได้สองเข็มเลย
แม่นแม่น
อันนี้ก็มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้ออื่นมื้อ
บอ
อืมซิโนฟาร์มคือกัน
<laughs>
อืม
เข็มสองนี่บ่เป็นหยังเลยซิโนฟาร์มนี่
อันครั้งแรกนั้นเป็นอยู่บอก
บ่แห้ง
โอ้ย <laughs> เป็นอาทิตย์
ชีจะลงเป็นอาทิตย์เฮาค่ะ
แล้ว ขนาดบ่แห้งเด้อ
สองสามมื้อเฮามีแต่
อืมร่างร่างกายเพิ่นนั่นนะสิ
อืมร่างกายบ่แข็งแรง
อืม
แต่เข็มสองนี่บ่เป็นหยังคันแม่นเอ็กต้านี่ฮ้าย
ให้เจอคือเธอ
โอ้ย
อ่า
ขนาดเธอผู้ดองดองกันนะยังลงเอเล่
ป้าขนาดเฮาผู้ดองดองพี่น้องเฮายังจนป้า เข็มหนากูสิซักอีกอยู่บ่เด้
บุคุมเมือดอืมนะ
ยะ
เจ้าจ้อย
ไปปลาทาง
จนได้เข้าน้ำเกลือ
อีจอยแห่งข่าวสโลม
เชียงทองเลย
โหน
บ่รอด
เข้าสโลมสองทง
ทั้งเจ็บท้องทั้ง ซักยาของกูเป็นหยัง
สิซักอีกอยู่บ่เข็มสองนี่
จังหวะเด้อพังเบิ่ง
เสียงยังเลย
ซักแล้วบ่ซักบ่ได้บ่มีอันตาเขาบ่ตีตาให้ได้
เข้มซองเขาจึงประทับตาให้
อืม
เจ้าสิเข้าธนาคารก็บ่ได้คันเจ้าบ่มีอันบัตรชักยานะ
อืม
บัด
เจ้าหน่อยผ่านหมู่บ้านเขาก็สิบ่
บัดบัดเขียวนี่
เออ
เออก็ใบผู้เขาเจ้าให้เฮานั่นเด้
ว่าก็ขี่รถเจ้า
อ่ะคือบัตรเขียนนี่มันสิ
อันนั้นแล้วไปตัวนั้นน่ะถือไปนำเวลาเขาไปเมืองไปหน้านะ
บอกพี่น้องซักยากามันต้องติดตาข้างในนะ
เออ
เออเข็มสองนี่เขาจำติดตา
เข็มสองนี่เขาตีตาให้
ห้าพันกีบพี่น้อง
ตีตาม
บ่ได้จักเสียจักบาทเด้ข้อยน่ะ
เอามาไป
ชิ้นเสีย
เออ บ่ได้เสียจักบาท
ห้าพันกีบได้
เขาตรวจอยู่
อันนั้นเข็มแรกนะบ่ได้เสียเพราะว่ายังบ่ทันกรอกใบแข็ง
เข็มแรกเข็มสองก็บ่ได้เสีย
บริเสีย
เข็มสองใบแข็งเหมือนบ่
บ่ใบอันเก่า
บ้านอันเก่ามันตีตา
บ่ได้แข็งติแน่พวกนะบ่ได้ลงมาซะพวกที่มากรอกใบอัน
ใบอันเก่า พวกผู้สิมาเอาเอาเอาเงินน่ะ
แม่นเขาบ่ได้มาเขาว่านั่นน่ะ
อืม เอาลงมา
แค่ก็สิหนักไปเลย
บ่ได้เสียจักบาทใบแรกหรือใบสอง
ของอีแม่นะใบแข็ง
มีใกล้ใกล้
เออเขาว่า
จอนซันน่ะ
ได้เสียห้าพันกีบเนาะ
เขาเป็นกีบ
ห้ากีบบอกแพ้พี่น้องห้าห้า
ได้ยินเขาเว้าอยู่ในบ้านน่ะแต่อยู่บ่ฮู้
เฮ้ย เตียงว่าวันที่สิบเจ็ดนี่เขาก็บ่ได้ลงมาดอกที่มีแต่หมอบ้านเฮานี่
เขาบ่ลงมาเขาบ่ลงมา
อ้าว
ที่เขาเจียวเก่าเนี่ย
แม่น
โอ้
อย่ามันเปื่อยแล้วระวังหยาบบ่แข็งนะ
ต้องหาซื้อธงมาใส่เนาะ
เขาถือไปหันไปนี่
ซื้อเอาใส่เอง
เขาถือไปหันไปนี่นะ
อืม
เออเขาถือไปหันไปนี่คัน
มันควบคุมจัก
มีดิเฮ้ย
มีอะไรอันละสองอันห้าสิบบาทอันละสามสิบบาท
เออเออเออซื้อมาใส่เองโลดเขาว่านั่นน่ะ
อันน่ะบ่อันน่ะบ่ที่ว่าห้าพันน่ะ
เออ
เออนั่นแหละ
เออเขาก็มาขายกินกับไรเนาะสิบพัน
แม่ ก็ตัวสั่งนะสั่งมาเปื่อยเองนำเด้อเฮ้ย
เสียบ่
เอา ย่านของเองมันบ่มาเด้ของเองเดือนสิมาน่ะอย่ามันบ่มา
โอ้ยถ้าให้มันซักซะก่อนลางเทื่อเขามา
เขาขายตลอดดอกอันนี้นะ
เออเขาก็ขายตัว
พอมาหาก็ออกมาหวังว่าซีนี่ได้อันนี้ก็ได้
ของแนวเขาใส่อันนี้เนาะ
เขาก็ยังบ่ได้สั่งเอาใส่
แต่บ่ใส่ดอกของข้อยล่ะนี่วัคซีนสิหมดแล้ว
เออของเจ้า
โอ้ยน้ำเป็นสีขาว
วัคซีนหมดเขาก็ยาใส่เลยใบอันนี้ก็ได้เอออัน
บ้า
โรคหมดเขาก็ยาใส่เลย
ยังอีกห้าปีมันจะสิเบิด
บ่ได้ บ่ย่าง่ายได้
โอ้ยมันบ่เฮิงฮอดห้าปีดอก
เจ้ามากับ มาใหม่อีกเนาะสายพันธุ์ใหม่
อืม
สายพันธุ์ใหม่เขาก็ไปซักใหม่
เอามันก็เบิดเท่านี้เนี่ยวัคซีน
เขาก็เฮ็ดออกมาใหม่
มาแต่ไสนอนน่ะเนาะ
มันมันวัด
ไผ
แม่เช่น
เออ เพิ่นมาแต่ไปฉลองอิหยังแหละฉลองแกงหน่อไม้บ่
แทน
เธอตัว
บ่ได้เพ้อนะฉลองแกงหน่อไม้
อ้าวเขาเบิกคลิป
เจ้าเบิ่งแล
อืมอย่าเทียงมัน
เออติดตามข่าวติซั่นน่ะ
อืม
เออลงจักคลิปแล้วมื้อนี้
จอ
ไปลงไหนเที่ยว
ปา
เป็นเรา
อือๆ
สีปากมึงน่าจอย
เอ้าจากเขียนบิดขึ้น
อันเดียวกับสีเสือมึงโลด
คือว่าไปบ้านฟัง แต่ว่า เรียบร้อยมากกูว่าคนมันไปไสวะ
อือ
แต่เมื่อก่อน
แต่พอจะบ่เห็น
สาวจ้อยเพิ่นมีข่าวพี่น้องข่าว จากไผส่งข่าวลงมาไวขนาดเพิ่นว่า มาฮอดนั่งถามกันล่ะ
ปลาเปื่อยเออตัวจากกินปลาแล้วเลย
แม่นบ่เขาสิกินหมูกระทะบ่ว่าซั่นแม่น้องเทนโทรตาม
ปลาเปื่อยเบิด
โอ๊ยเดี๋ยวนี้บ่จัก
มันไม่เอา
ปลาเปื่อยกูไปปลา
เลย
เอาไป
เปื่อย
ปลาปลาปลาโต่งเปื่อยเบิดมา เขาใส่เคียน
เห็นประเดี๋ยวเคย
โอ้ยบอกที่เป็นก้าง
ของแนวได้แล้วบ่ใส่ขี้แล้วก็ใส่เกลือ
มันนั่งบกแห้งน้ำหัวเลยนะบกแล้ว
อืม
อืม
มาหอนทางเนี่ยเมื่อจะได้อาบ ดาวสาม
บก
มา
หา
แห้ง
เอายังจะเอานะ
มันอุตส่าห์มาหาเป็นเหมือนกันก็ติดต่อ
เอาคือถอดแล้วเนาะ
เอ้าจนลุงมาหาพู้นน่ะ
ต่อ
เออ
ดาวไปหาเคียงผม
ไรคือบ่เมื่อซะลงคลิปแล้ว
เอาเลยบ่มา
หน้าบ้าน
ตัวเขาบอกมือ
อืม
ต้องกินอยู่หน้าบ้าน
แล้วกูตามไปประเจแป๊บนึงมีธุระนั่นหนึ่ง เอ้าจอยอย่าเพิ่ง
ไปเอาหมูมาหั่นเลยไหมสาวจ้อย
มุ้ยเชยอีจ่อยถามเจ๊ใช่ไหม
ถามป้าแล้วแหม
บ่เฮ้ยใช้หมูนะเว้ย
สิหันถานี่
จะว่าเขาเข้าไปกินอยู่บ้านนาโมงบ่
แล้วไว้ไว้
เฮ้ยมึงเลิกควรสลองเงินออกแล้วแล้วเงินมึงน่ะ
จัก
ข้าวแรกแต่เพิ่นไปเอาจ้า
แล้วบ่ได้สิไปเอายะแม่
อืม
ยมพูนะ
เอาก็ไปเอาโลดแหล้วเจ้าไปเอาเองก็ได้
อีออมมันก็หู
อืมคันอยากใช้หวะคันอยากใช้ก็ไปเอา
โอ้รู้
คันบ่อยากใช้ก็ปะไว้ก็มันบ่ไปไสดอก
พอเชื่อมันท้อเอามาบดอ่ะสิ
เมื่อเมื่อเงินกี่เฮ้ย
เห็นบ้านแล้ว เอาเงินบาทถึงกี่บาท
เปิดเงินบาทเงิน
จะเปิดบัญชีเงินหยังซะ
เครื่องเงินบาทนี่
จักแหล้วข้อยบ่รู้นำเจ้า
มันเกมเดี๋ยวพี่น้อง
เออบ่รู้นำแหล้วเจ้าของเปิดบ่มาถามหมู่
ถ้ากับพูดกันนะ มันบ่ได้เสียเศร้ามันแล่นถั่วซะ
เออสิไปสิไปถอกมาหมดเลย
อืม เธอเดียว
ถอกมาเฮ็ดหยัง
อาเทหน้าบ้านคนครัวกะ ทาสีเฮือนเนาะ
พู้นนะ
อืม
พี่น้องเอ๋ยเรื่องอื่นน่ะบ่ต้องบอกซะจ้อยดอกเรือนอย่างเดียว
ก็ติดพาดานมันหัวเนาะ
มันบ่เอาดอกรถนะ
รถรางก็บ่เอานะ
เฮ้ย เอฟซี ว่ามึงซื้อรถขี่ ซื้อมือสองนี่นะ
โอ้ย
ได้เงินมา
บ่บ่อยากได้
ผู้สาวมันสิบ่เพมันสิบ่บ่ซ้อม
มือสองยังซื้อรถแดงเตียงเตียงขายหมื่นหนึ่ง
โอ๊ยคันอยากซื้อน่ะซื้อรถมือแรกโลด
แพง
เฮ้ยได้อีแดงนะหมื่นหนึ่งเฮ้ย
เงินบ่พอเนาะ
พอนะหมื่นหนึ่งมึงจุงไปรถ
มันสิว่าเทียบแต่ซ้อมมันมือบ่ได้ว่าเนาะ
สอบยังได้สอบมาใหายแต่เบิดสองพันกว่า
ที่ว่าสิเอารถไทยพี่น้องเอ้ย
เอาโลดแหละเว็บไอเด้เขาเจ้าฮิตกัน
บ่ไม่ใช่แบบถึงไม่ใช่แบบของหมุนใจมันแพง
เออนั่นแหละเว็บไอ
พ่อ ยังเงินบ่พอ
สี่สิบ
ไปไปก่อน
ของเบาใจ
เออสี่สี่
สีงามนะ
เออ เออนั่นแหละสี่สิบ เว้าแบบถูกโลดสี่สิบ
สี่สิบ
บ่แม่นสี่สิบบาทได้สี่หมื่น
สี่หมื่นพี่น้อง
พอดีกับเงินเดือนเจ้าพูนออกมาเลย
บ้าเพื่อนสิบ่เพื่อนสิบ่แล้ว
โอ้ย
จะมันเหลือใครเนาะ
เหลืออยู่ประมาณเหลืออยู่ประมาณห้าพัน
บ่เพราะบ่เพราะอาสาใจน่าน่าจะเห็นเห็นเล่มถั่วนะ
เอาของหน้ามึงไงมันโละก่อนเม้นไปเนี่ย
บ่มีวิธีเดียวต่อให้มันสูงเท่านั้น
โอ้ย มันห้องน้ำ
เอ้ย
นะแต่ว่าบ่ผมแต่ว่าบ่ผมอาสารถอาจจะเอาเห็นกันก่อนมันเล่มถั่ว
แนวใดก็อยากเฮ็ดเรือนเนาะ
แม่น
อะ ความตั้งใจ
อุ้ยรถมาฟ้าเดี๋ยวรถมาไปใส่ดอก
เนาะ
ไม่เอฟซีว่า
ชื่อมาก็มีแต่รถเนาะ
แม่น
ชื่อก็รถ
บัดจะไปหันไปนี่จังบ่ได้ย่างซะจอ่ย
แม น
ก็แม่นอยู่พี่น้องก็
อัน
มันก็ก็ได้ขี่น้ำหมู่เลยนะหมู่พาไปกับไป
คันหมู่บ่พาไปก็ลงห้วยบ่
ซื้อของไว้ดอก แม่น
หาหน่อไม้
แม่นบ่แต่ว่าแม่จะเฮ็ด
เนี่ยเงียบหมดแล้วโทรศัพท์
แต่แม่จะเฮ็ดให้มันแล้วมันทั่วนะ แต่แม่จะเฮ็ดหน้าบ้านให้มันแล้วพี่น้อง
เบิ้งเมื่อบ่เมื่อจะเถื่อเบิ้ง ลบไปลบมา
อืม
เพิ่นครัว
อยู่เบิ้ง
สาบเพื่อนอยู่ก็
สาบเรือน
แล้วมันทั่ว
เบิ้ง
สาบเลยเด้เรือน
เมื่อแม่
แล้วของนั้น
เออห้องน้องนะ
เออ
อืม
สาติภายดานมันคือเพิ่นตกโลดใส่
พอ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังมุ่งมั่น
พระเอาดอกพี่น้อง
รถเอาไว้ทีหลังเนาะ
แม่เราพลัง
ไปไปส่องดูควาย
เวียเวียนนักลายเติบพี่น้องนั่นน่ะบ้านนั่นสั่งเซาอีก
อยาก อยากอยากได้รถเอออยากได้เรือนหลายกว่ารถ
แม่น
อืม พู้นแหล้วประมาณคันซ้ำจะเว้านะหมดประมาณสามแสนพู้นแหล้วมันสิจูบเฮือน
เฮ็ดไปเรื่อยๆทางซ้ายจะสี่ต้นข้างๆต้น
อย่ามา ไปเลย มื่นจากมือความขอเขาจะไปตลาดบ้านปัง มื่นจะไปปั๊มก่อน
ทางหน้าก็สิเฮ็ด
เฮ็ด
แม่จะไปตลาดบ้านปังมื้อ
อืม
ทั้งทางครัวทั้งเก่าอัดเลย และคำคำเบิ้ลได้ก็กระเทอะออกมาเลย อะไรมันถั่วใช่ป่ะ
มันบ่แล้วง่ายเดะคันบ่เงินฮอดสามแสนพู้นมันจั่งสิแล้ว
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
เออเฮ็ดบ้าเฮ็ดไปแล้วบ้า น้ำมากก็ยังดีนะ
ก่อนแม่มีสิตีลังกาสิสิได้
<laughs>
พระเจ้าแบบทาสีเฮียนมันเน้นแต่ง
อย่าว่าคอยเราบ่ได้เฮ็ดดอกจ้างเขา
อืม จ้าง พระเจ้าสารักหัววันนี้โอ้ลายา
คนนะ ลักหัวก็สิเอาลักหัวปูน
อืม
ปูนพี่น้อง
มันสมบัตินะ
เพิ่นอยาก
มันลักตีมันมันเดาไปแล้ว
แล้วก็แอ้มกำแพงอีก
ว่าจะเห็นแล้วพวกแบบนี้เอาจำจับใส่ มันยังขึ้นมาพ่อเนาะ
เออ เอาน้ำมาจับใส่แต่เอาเอาเอาเสาดิน
อืม
อืมพอมีเงินแล้วก็แอ้มหัวแอ้มกำแพงเลย
มีแพ้ประตูเล็ก
อ่า ต้องเว้าให้มันชัดๆเพิ่นว่าคันอยากแอ้มกำแพงไว
ก็ขอเห็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง
ไปแพ้หน้าบันหัวม่วงเนี่ยมาแอมกำแพงอะ
แล้วแต่ละก็เอา
<laughs> เฮ้ยขายแล้วเนาะเอาไว้ก็บ่ได้เฮ็ดบ่
อืมหน้าก็เป็นนะหึอะไรเลย เป็นป่าให้เลยแม่
มันอยู่อยู่ใกล้ทางดำหรือทางแดง
ทั้งทางแดงพี่น้อง
อ่า
ทางแดง
จักเฮกตาร์น่ะ
โอ้ยใช่สาว ลายเติมกันแล้วสาวหน้า
เนาะ อืมสาวจ้อยก็มีนาพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
มีกับบริเหตุพี่น้องเป็นป่าเลยไม่พายพาเห็ดนะ
มันเป็นป่า
มันเป็นป่าเป็นดงเลย
ขายให้ข้อยแม่ห้าสิบบาท
ฮะ
ขายให้ข้อยแม่ห้าสิบบาท
แต่ว่าสิจ้าพี่น้องจ้างคาทางคดุดให้เห็ดหน้าใส่บุกเฮือนใส่มัน
เออ
น่ะกล้วยแปดตัวคือเรือหา
โอเคพี่น้องถ้ารุ่นเรื่องเพิ่นว่าสิลงมากินหมูกระทะยังบ่เห็นจักตอน
ไม่
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิด่วนโต๊ะหรือแนวใดเนาะไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสบายดี
มากินหมูกระทะดิเฮ้ย